สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มี Yamaha Grand Filano นะครับ เข้ามาใหม่เลยครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไมล์เพียง สองพันสองร้อย กว่ากิโลเองนะครับ เป็นรถที่เข้ามาใหม่สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ครับดูกันรอบๆ ไฟหน้าก็มีแก๊ปไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีติดฟิล์ม ไฟหน้า ไฟเลี้ยวไฟหลังมีฟิล์มดำมาให้หมดหมดเลยนะครับ ตัวนี้รถเป็นรถใหม่ๆนะครับ วิ่งน้อยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่ครับ โลโก้โลโก้ยังเงาใหม่วิ่งวิ่งอยู่เลยนะครับ ให้เพื่อนดูกันรอบๆคันนะครับ สีสันสวยงามครับ มีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับ ตามสภาพตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยนี่ครับ ไฟหน้านี่ก็มีแก๊ปด้านหน้าให้ด้วย อันนี้ก็ตกเกือบห้าร้อยแล้วครับ ตัวแก๊ปไฟหน้านะครับ มาดูกันต่อครับ นี่ครับหน้าปัดเป็นไงครับ ยังใสๆสวยๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ไมล์ขึ้นมา สองพันสองร้อยหกสิบสี่ กิโลนะครับ ตัวเรือนไมล์มีทั้งระบบเป็นดิจิตอลและเป็นแมนนวลนะครับ มีแจ้งปริมาณน้ำมันมีนี่ครับดูกันมี auto start stop ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เวลารถติดไฟแดงก็จะดับเครื่องเองนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เป็นสัญญาณแตรนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีทางด้านขวาก็เป็นตัว auto stop เนี่ยครับ เวลารถติดไฟแดงนานๆนะครับ สามสี่ นาทีเนี่ย มันก็จะดับเครื่องให้เราเองนะครับ พอถึงเวลาก็บิดมันก็ไปต่อได้เลยสะดวกสบาย อันนี้ก็เป็นที่เติมน้ำมันนะครับ ก็ใช้กุญแจบิดจังหวะหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็มีสวิตช์กดให้นะครับ นี่ครับสวิตช์ตัวบนก็จะเป็นกดเปิดเติมฝาน้ำมันนะครับ ก็ค่อยๆเติมนะครับ ระวังจะทะลักล้นออกมาเปื้อน ส่วนอีกอันก็เป็นเปิดกดเบาะ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่แก้วน้องแก้วน้ำใส่โทรศัพท์มือถือหรืออะไรพวกนี้ครับ สะดวกสบายครับ อันนี้ไฟหลังนะครับ ใหญ่ๆกลางค่ำกลางคืนขับนี่เห็นสัญญาณกันชัดๆนะครับ เป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีมีหลอดไส้ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะมาดูกันด้านข้างก็ดูกันรถใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่มาดูตัวเครื่องก็ยังใสๆยังอยู่นะครับ คันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาดูรถได้นะครับ อยู่ลาดพร้าว สี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด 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 หก เจ็ด แปด คันนี้ต้องรีบเข้ามาหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเป็นรถปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยนะครับ แล้วก็สภาพสวยๆอย่างเงี้ยครับ รถมาเข้ามาไม่นานก็มีลูกค้ามาเอาไปแล้วนะครับ นี่ครับพื้นยางรองเท้าก็ยังเลี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ ยังไม่มีรอยเลยนะครับ เป็นด้านหน้าก็เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กหน้าหลังนะครับ ตัวนี้เป็น Grand Filano ตัว standard นะครับ ข้างหน้าก็เป็นดิสเบรกนะครับ นี่ครับมาดูกัน รอบๆ อันนี้ ด้านมือเบรกนี่ครับ จานดิสเบรกยางเยิงใหม่ครับ เพิ่งวิ่งลงพื้นได้ สองพัน กิโลกว่ากิโลครับ อันนี้ก็เก็บข้าวเก็บของได้เยอะเลยครับ เป็นรถที่เก็บข้าวของได้เยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนใน ในใต้เบาะนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับเลขตัวรถนะครับ มีไม้ดูหมด ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากได้รถปีใหม่ๆสวยๆก็ติดต่อเข้ามานะครับ อยู่ลาดพร้าว สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีรถเข้ามาใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ